โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมอะไรครับเนี่ย เงียบ โอเคเพื่อนเราถูกคัดตัวเข้ามาในการแข่งแล้ว
ตอนนั้นแย่ว่ะ
อันนี้คืออะไรอะผู้เล่นกำลังเลือกคู่ต่อสู้ อ้าวอ๋อให้ฆ่ากันใช่ไหม
Easy.
ให้เหลือเป็นคนโอ้
เจ็ด
เจ็ดแล้วหนึ่งก็อย่าเลือกกู
มันจะต้องเลือกมีดมันจะต้องเลือกมีดเอาที่เพื่อนเอาอยู่ข้างๆกันหรอ
ใช่อยู่ข้างๆกันเลย แต่อยู่ข้างๆกันเพื่อนดีที่สุดแล้ว
แต่เองก็เลือกเราใช่ไหมล่ะ
ไม่กูไม่เลือกมึงหรอก เอามึงอย่าเลือกกูอย่าเลือกกูขอร้องอย่าเลือกกู
โม ฮะกูต้องเลือกเหรอ
เออไปดิ เอ้ย ตายแล้วตายแล้วเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอามันเลยเอา เออ โอ้ยแล้วเลือกแล้วกูจะเลือกใครเนี่ยอย่าเลือกกูคุณขอร้อง เดินชนเก้าอี้อีก เอา
นั่นแหละความชิบหายเลย
เก้าอี้เอาเก้าอี้เอาเฮ้ย เก้าอี้ลอยได้ แล้วแขนมึงเป็นไรอ่ะแขนมึงเป็นอะไร เอากูเลือกเหรอให้กูเลือกเหรอ
อย่าเลือกกูนะ
ขอชี้เมาส์ <laughs> ขอลองหน่อยสิเพื่อน
เขาเลย
เออตาย
จบเกม
<laughs> ทำไมมันง่ายจังวะเดี๋ยวเมื่อกี้กูไม่ได้ตั้งตัววะเมื่อกี้
แขนเป็นไรวะ
แขนเป็นไรแขน เฮ้ยทำอะไรเฮ้ยทำอะไรเฮ้ย ปามีดเหรอปามีดเหรอมีปามีดเลยเหรอ
ปาได้ปาได้อี
แต่กูปาไม่ได้
เรากดปุ่มอีที่คีย์บอร์ดเราเองไม่รู้
กายกรรมมะเนี่ย เอาเจด <laughs> ตัวเล่นกำลังเลือกคู่เชี่ย โอ้มันจะฆ่ากันไปเรื่อยๆเลยเหรอโอ้โห
ใช่นั่นแหละ
เพื่อนเอ้ยเชี่ยมันเลือกกูแน่ๆเลยวะ อย่าไอสัตว์ชิบหายแล้วกู เชี่ยมันเลือกมึงเอามันเลยเอามันเลย
โอ้ยเฮีย จบ
มึงเป็นคน ส่งอินมอนจิ โอ้เชี่ยมันเลือกโอเค เหลือกูคนเดียวใช่ไหมใช่ไหมได้เลือกหรือมีคนหนึ่ง
ไอ้นู่นไอ้ยิงแก่ยิงคน
ชิงแก โอ้ยเชี่ยมันเลือกกูแน่เลย
ไม่หรอกมันเลือกกู
มันเลือกกูเอาเชี่ย
เชื่อกูสิ
เจ็ด เหลือกูแล้วเพื่อนกูต้องเลือกมันใช่ไหม
ไปฆ่าเฮียนั่นก่อนฆ่าเฮียนั่นก่อน
กูจะไปตายโชว์มึงเพื่อน เจ็ดมึงเจ็ดแน่มึงเจ็ดมึงต้องเจ็ดอ้า
อ้าวแย่แล้ว
กูล้มอ้า เอ้ยกายกรรมเขากำลังต่อสู้อย่างมันครับ
อ้าว
เจนล้มไปแล้วงี้ เอา ภาษาจีน คิวโบนัส5เครดิตวัด ได้5 บาท ได้5 บาท ได้5 บาท มันพอเล่นได้ <laughs> มึงยังนอนแอ้งอยู่เลยอ่ะเพื่อน เพื่อนอะไรดิ ไปดูตรงกลางสนามดิเพื่อน เอาเหี้ยอะไรนะ โอ้โหเพื่อนสวัสดีอันนี้คืออะไรอ่ะ เออ เอ้ยเอ้ยโหวตมึงโหวตเฮ้ยเหี้ยมันโหวตเบอร์สองเบอร์สองเออเลือกแล้วมันชี้นะมันชี้ เดี๋ยวนั่นแหละเอามันเลย
ทีด้าด่าพ่อแล้วล่อแม่เว้ย
ดับเจด ชี้มันเอาใครเอาใครเอาใคร เฮ้ยชี้มันนี่ชี้นี่นี่ชี้นี่นี่ชี้นี่ชี้นี่ไอหัวคริสต์มาสอะ
ทีน่าด่าพ่อแล้วล่อแม่งเลยเว้ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอามันเลยเอามันเลย เอามันเลย
ใส่โหด มันใส่โหดมัน
เดี๋ยว แก้ผ้าอะไรตะกี้ เออเอาวันนี้คนนี้คนนี้ เลนโมเลนโมเลนโม
ไอ้เฮียนะ
ไปไป
อย่างนี้ต้องเปิด ไอ้หน้าสัตว์
คือแปลว่าไอ้นั่นโหดจริง เลือกนิวี่เลือกนิวี่เลือกนิวี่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  เชี่ยมันเลือกกู2 1 1เอาเชี่ยแล้วไงกูสู้แน่เลยว่ะ เชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว โอ๊ย
กูด่าหมด
ขาก็เพก เศร้าเหลือเกิน
เลือกกูทำไมวะ
โหและ
อ้าว
คนเดิมเลย
เฮียละ
ฆ่ามันเพื่อน ฆ่า
เอามันมาเอาขาหัก ทั้งแมปก็มีแค่นี้แหละ
มันจะมีอีกโหมดหนึ่งไม่ใช่เหรอ ตายอีกแล้ว ไอ้โหมดที่มันเอาปืนยิงหัวกันอะไอ้เพื่อน นี่คืออะไร ลองอีกครั้งคืออะไรอะ ตรงตู้เนี่ย
กูไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวมันมายืนข้างหลังกูเนี่ยเกเรแล้ว
ยิงเชงฮาชี
อ้าว
โอ้
ในหมู่พวกนายทั้งหมด ฆาตกรจะฆ่าคนเมื่อไฟดับวัด เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยยา
มันจะเลือกได้ว่าจะฆ่า
เฮ้ย ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันฆ่ากูอย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากู
มันโหวตกูเหรอ
มันโหวตกูเนี่ยเออนั่นแหละลนชี้แม่งยิงทิ้งโอเคลนเจ็ด ไฟไหม้ อ้าว โอ้กูรอดกูรอด เออกูว่าไอ้ นั่นเป็นกูว่าไอ้นั่นเป็น เอ้ยอย่าโหวตกูสิ เชียร์ละกูเชียร์ละเชียร์ละเชียร์ละอย่าสองหนึ่งพออย่าสองสามพอชิบหาย กูเดทแน่เลยว้า
ไม่เลยเพื่อนกูไม่เลยดำเลยดำเมี่ยมเลย
ไอหัวเซนตาคลอสอะ นั่นไง ชัดเลยชัดชัดเลย มีคนไทยบ่ มีครับอ้าย มีครับอ้าย มีครับอ้าย
ไอ้ไม่บอกไอ้ไม่บอก
เย่เย่อ๋อคนนี้นี่หว่าที่เขาตายแหกขา
มีบอกไม่บอกเอาบุ้ม
โอ้
ว้าว
เออคุณต้องการค่าอย่างไรความลับ
ลาลา
อุ้ยเหี้ย อู้
ชื่อขนลุกเลยกู
ขนลุกจริง
เก้าอี้ถึงกับพัง
เอาแล้วเอาแล้ว
เหี่ยว
อุ้ย มึงเป็นเหรอ
เปล่า
ตะกี้ กูตายแน่เลย อุ้ย อุ้ยข้างๆกูเลย เชี่ย เอาตาย
เอ้าเพื่อนกู
<laughs> ล้มไปเลย
เพื่อนกู
ขาย เพื่อนกูมาเป็นผีคอยดูมึงแล้วเพื่อน เจ็ด <laughs> ต้องไปหามึงสินะเพื่อนกูจะไปให้กำลังใจมึงเอง <laughs> ติดอะไร เพื่อนกูอยู่ใกล้ๆมึงนะเพื่อน กูมันต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นมึงเชื่อกูสิเอาจะตายอีกหนึ่งอะ
โอ้แย่ละ
คอนแฟง คลอแฟง <laughs> เฮ้ยเหลือสองคน เฮ้ยไฟแล้วไฟแล้วเอาเลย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 
คอมแหลกเลย
เฮ้ยเอา
อ่ะ
เจ็ด